มารับชมการถ่ายทอดสดจากสนามตะกร้อหนองลีชลบุรีต่อนะคะ ฝั่งนู้นเป็นทีมงานบ้านบึงนะคะ ฝั่งนี้เป็นพี่เล่กับเจ้ายุทธนะคะ ดึงขึ้นไป พี่เล่ซับ โรยเข้ามา ใส่เบอร์อะไรล่ะ ฮะ แว่นใส่เบอร์อะไรล่ะ รอบสนามเลย เห็นอยู่ไหนวะสี่สองเขาใครเอาไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ แต้มตอนนี้ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ค่ะ ยกขึ้นไป เอา แต้มยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ค่ะ อืมโอ้เรียบร้อยเลยค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์นะ แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อศูนย์ค่ะ สวัสดีหัวหน้าต้นนะคะ ลูกดีนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ต่อสองค่ะ บันบึงยกขึ้นไป โอ้ แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อศูนย์นะ ยกขึ้นไป แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสองนะคะ เอา ตอนนี้แต้มขยับมาเป็นสองต่อสองนะคะ พี่เล่เสิร์ฟไปบ้านบึงเปิด ยกไป โอ้
สามสองลองสามสองลอง สามสองลองสามสองลอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสองค่ะ
สามสองสามสอง
บ้านบึงยกเข้ามา แต้มตอนนี้ยังอยู่ที่สามต่อสองค่ะ เจ้ายุทธเลยเข้าไป พี่เล่ยอดเอ้า
เฮ้ยยกเข่าแต่หัวเลยวะ ยกเข่าแต่หัว
แต้มอยู่ที่สองต่อสามค่ะ
ฮะ เอาไปเลยหยุด หยุด ราคาสามสองแบ่งกันหน่อยนึงเลย
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสามค่ะ
เป็นได้ราคาไหนมา ฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ โอ้ไม่ลองกัน เอาพูดต่อตามต่อ ลองอยู่วะ ลองลองให้เลย บ้าเขาต่อคนก็ลองมากขึ้นกัน
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อสองค่ะ ยกขึ้นไปพี่เล่โอ้ย
ยกไก่เข้ามา
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสองค่ะ
ผมมาเล่นนั่งแรงจะท่องก็มาท่านหรอก วันนี้ครับโอ้เป็น
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสี่ค่ะ
แอดมินเย็นป่ะ ไปครับไปแอดมินหลอง ผ่านไปเนี่ยไป แหลมของเราครับโปแหลมครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยกินเกลือไปเลย วันนี้ครับเจ้าอาร์ตครับอาร์ตไปไหนไม่ได้ครับโอ้ต้องรอแล้วครับ
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสองค่ะ
ไม่ได้ห้าร้อย โอ้โหครับป๋าได้สุดยอดครับ เอาเปลี่ยนมุมเติมบ้างสิล่ะ เติมที่มุมเดียว
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสี่นะคะ พี่เล่เสิร์ฟไป
แบ่งมันหยุดไปแล้ว แบ่งมันหยุดไปแล้วเอาก็เอาก็สองร้อยเดี๋ยวเอาไหน เอามาละ เออ เออลองสองได้สาม ลองสี่ได้หก พี่ลองสองร้อยไหมกลับมาเป็นสี่ สวัสดีครับผมแอดมินเต้ยนะครับวันนี้ครับอโนโกแหลม แอดมินหลองนะครับ
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสามค่ะ
เสียสองเลยครับ กินเหล้า ไปเลยไปเลย ไปเลย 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 ไปเลยช่องช่อง งานเตะใครวะแบ่งมาสองร้อย เออแบ่งเลยสองร้อยอ่ะ
สปอนเซอร์ใหญ่ผมอนุมัติยังไงไม่รู้
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อสี่ค่ะ
ไอ้ร้านลุงนี่ยังนำปกติที่วิ่งไปเบิ้งนี่
ยัง
ยกโวยยกโวย
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสี่ค่ะ
เอา
ไม่ใช่หลับแล้วเหรอ
มาถามมาถามกันอย่างแต่โดนกูแบงไอ้นักกับไอ้กักไปหมดแล้ว
ต่อเปล่า
มายางมาถามกูเหี้ยแต้มนำไม่ต้องเดินมาถาม
แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อสี่ค่ะ
คือบังคับอีกแล้ว ผมถามตั้งแต่มันสูงสุดนี่ยังไม่ได้แบ่งกันมันเลย
แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อสี่ค่ะ บ้านบึงโรยเข้าไป โอ้ย
ตั้งย้อนหลังมาหยุดเอ้ยเดไม่น่าจะคล้องกันแล้ว ตั้งย้อนหลังเลย สองหนึ่งเตะไปแล้วสองหนึ่งเตะไปแล้ว
แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสี่ค่ะบ้านบึงเปิด ยกไป
เติมหมดท่าหมดเตะแล้ว ใช่เติมหมดท่าหมด ไม่เอาเติมหมดท่าหมด
โอ้เรียบร้อย
เติมหมดท่าหมด ลองดูว่าเติมหมดท่าหมดเรา
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อเจ็ดนะคะ
เออ
โอ้ แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสี่นะคะ เลยทำไมเหยียบโอ้ เหยียบใจเนี่ย แต้มอยู่ที่สี่ต่อเจ็ดนะ ยกขึ้นไป บ้านบึงโรย เรียบร้อยเลยค่ะ
กี่ไปนั่นแหละผมไม่เอาเท้ามา
แต้มห้าต่อเจ็ดนะคะ
หมดถึงร้อยมือนี่ เดี๋ยวเตะเตะเสียเงินเบาๆ นี่ก็ เตะเสียเงินถึงเขาเต็มร้อยร้อยเลยแต่เขาขอไม่มีใคร ดูว่าอยากเตะอยู่แต่ร่างกายพร้อมไหม
แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อห้านะคะ พี่เล่เสิร์ฟมาบ้านบึงเปิด ยกขึ้นได้ แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อห้าค่ะ
ช่วงจะย้อนหลัง เดียวง่ายๆจะขอให้เราถึงไปปาดกันแล้ว หยุดเนี่ย ช่วงจะไปหาหัวเราเราแรงเขามาย้อน
คู่นี้ชิงอยู่ที่สองพันจ้า ยกขึ้นไป แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อแปดค่ะ เจ้ายุทธยกเข้ามาพี่เล่ปาด
ที่ว่าลูกจริงๆโลกงานมีลูกกี่แต้มเลย ถ้าลูกลอกโอ้ยปาดแล้วมือยก เนาะ
แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อห้าค่ะ โอ้เสียนะคะ
เบา สองต่อสองต่อ สองต่อเร็วสองต่อ
มีอะไรอ้วน มีอะไร ฮะ
ไก่ตัวนั้นน่ะตอนที่มันเกิดจะตายก่อนเลย
เออ เออช่างมันไม่เป็นไร ช่างมันไปอยู่ร้านค้านู่น
เฮ้ยสองต่อนี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อห้าค่ะ
อย่างนี้เรียกว่ามั่นใจ พ่อยังยกให้
แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อเก้านะคะ
เอาหัว ผ่านแล้ว
หวาย โอ้โห
มึงยกทรมานลูกทุกลูกเลย สามต่อสามต่อ สามต่อสามต่อสามต่อ
แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อเก้านะคะพี่เล่เปิด ยอดโอ้ ยังอยู่นะ งานบึ้งโอ้ล้นค่ะ ยกขึ้นไปพี่เล่ทำไงตีหัวยาวมาโอ้เป็นแต้มนะ
ลูกยี่สี่เขาปาดดิ ปาดได้ไหม
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อห้าค่ะ
เบิ้งนั่นน่ะเบิ้งเขาปาดใส่เจ้านั่นน่ะ
แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อเก้านะคะ
เอามากลับแล้ว
ยังครับ
เออขันได้ว่าเย่เล่จะต้องมือแล้ว
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อห้านะคะ ยกขึ้นไป
อุ้ยบ่ปาดบ่ อุ้ยที่ปาดก็บ่ปาด ไปติวได้ไหมน้องไปติวดู ไปบอกกันเลย อุ้ย ปาดใส่ก็บ่ปาด ยังพี่ใจโก้ดิใส่เต็มแล้ว
แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อเก้านะคะ
มันเป็นยังไง
ยกขึ้นไป
เออให้จังสีก็แต้มแล้วไปมงใจมันก็เขาเลย สามต่อสามต่อ บ่ได้แต้มลูกนี้บ่ได้แต้ม ส่วนหัวไหนก็บ่ได้แต้มอีก
แต้มสิบต่อห้าค่ะ
โอ้ย ตาเล่ตาเล่
อุ้ย แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อสิบค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อหกค่ะ เข้าสายพี่เล่
เล่กระดงบ่
เฮ้ยต่อเลยนะพูดแล้วเขียนชื่อเลยเดี๋ยวนะข้าม
แต้มยังอยู่ที่หกต่อสิบนะคะ
เฮ้ยเริ่มโดนแล้วเว้ยเออเจ๊ยี่สี่นะ คือเราละ
แต้มตอนนี้หกต่อสิบค่ะ
สามลองสามลอง สี่สี่สี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อเจ็ดค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสิบค่ะ
ลูกเจียวมันอาจจะเก่งทุกคนเลย
อะไรอ่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อเจ็ดค่ะ
ลูกยี่สี่เจียว ก็แปรแดกเขาเนี่ยนะ
แต้มสิบเอ็ดต่อเจ็ดค่ะ
ลูกท่าวะ
แต่ตอนนี้เจ็ดต่อสิบเอ็ดค่ะ ออกนะคะ
นะ หายเลยครับ
แต้มสิบเอ็ดต่อเจ็ดค่ะ แต้มนี้เจ็ดต่อสิบเอ็ดค่ะ พี่เล่เปิดเจอยกยกขึ้นมา
ดีนะวะ
แต้มเจ็ดต่อสิบเอ็ดค่ะ บึงเซิร์ฟ ออกนะคะ
ออกแล้วเมื่อกี้ไง ฮะเมื่อกี้ไงออกแล้ว
บ้านบึงเปิด
ปาดออกเอง
แต้มเจ็ดต่อสิบเอ็ดค่ะ พี่เล่เปิดแตกนะคะลูกนี้ แต้มแปดต่อสิบเอ็ดค่ะ ลูกดีนะคะลูกนี้
ลูกมันออก
แต้มเดียวเกมนะคะสิบเอ็ดต่อแปดค่ะบ้านบึงเปิด ยกขึ้นไป เสียนะคะ โอ้ตอนนี้ทีมงานบ้านบึงล็อกไว้อย่างเหนียวแน่นมากนะคะ พี่หลองกับโปแหลมนะคะ
เนาะ
ยกขึ้นไป เดี๋ยวติดยังทันไหม
น้องออก
สีต่อดีเสียเสีย
ออกไปลอยนี่ไงกินตอนฟังไง
สีต่อ
ลองตีได้ไหม ลองตีได้สองร้อยก็ได้ร้อยนึงเลย เอา ไม่ออกว่ะ เอาเผื่อพูดได้
โอ้ ตอนนี้ทำอะไรก็ดีแล้วนะ
เอาช่องที่เราอย่างก็โค้ง
แต้มตอนนี้แปดต่อสิบเอ็ดค่ะ
เอาเลยเลยเลย
แต้มสิบเอ็ดต่อแปดค่ะ เกมนะคะเซตนี้พี่เล่กับเจ้ายุทธชนะไปที่สิบสองต่อแปดแต้มนะคะ
เกมร้อยหนึ่ง